สวัสดีครับพี่ครับ
แอด
อัปเดตยอด
ซื้อยามากินด้วย
ได้เลยครับเพชรดำ 86เพชรเก้า
ก็ คงซื้อยาแก้เจ็บคอแล้วก็ยาคัดจมูกแต่ยาคัดจมูกถ้ากินจะง่วงนอน
14 มา นี่ ไว้ใจ
ยาแก้แพ้
พี่นะครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวซื้อไว้ครับกินตอนเย็นตอนกลับบ้าน
ได้
ขอบพระคุณครับผม
ได้
คุณโมมีคิกุ
ข้าว
เบอร์21 ชื่อแดนนะแต่เขาเรียกแกว่าพี่แดน
ไม่ทราบไม่รู้ เกมเราใจบอกใจใจ
คนบ้า
ก็
ตั้งแต่แรกช่วงรื้อซากตึกครับพี่มนาอ๋อครับผมน้องต่อ คุณอีวาขอบพระคุณซุปเปอร์สติกเกอร์ครับผม ขอบพระคุณครับผม
ไม่มีอัปเดตนะพี่นะว่า
ที่ส่งซุปเปอร์สติกเกอร์ให้นะฮะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
เพชรนะฮะก็
แล้วก็มาร่วมติดตามการ
นี่แหละ
รื้อซากตึกด้วยกันนะครับตามหาคนหายอีก13คนที่อยู่หน้างานเป็นอย่างไรเนาะ
พี่
นาโซรินแก้หวัด
สวัสดีครับพี่อีสวัสดีครับทักทายครับ
ครับผม
พี่นะ
กะไทเรนนอลดไข้
ทายแล้วจ้าครับทักทาย
นั่นแหละถ้ากินจะง่วงต้องกินตอนเย็นเดี๋ยวจะขอซื้อเดี๋ยวจะไปซื้อนะ
พี่
ขอตัวก่อนครับอ้าวไปไหนต่อ ไปไหนต่อขอตัวไปไหนล่ะ
สวัสดีจ้าทักทาย
จะไปไหนต่อ ออกจากห้องพี่แล้วจะไปไหนต่อ
ครับพี่ เกือบที่จะ
ถึงง่วงก็กาแฟสู้ได้
สวัสดีครับพี่กาญจนา ทักทายครับพี่ทักทายรอบสองเที่ยงนะทักทายแล้วใกล้เที่ยงแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมาครับอ๋อ ไปอาบน้ำก่อนครับอ๋อยังไม่ล้างหน้าแปรงฟันเหรอเนี่ย
อย่าลืมหาอะไรทานกันนะครับ พี่ๆทุกคนนะ
โอ้โห
อย่าลืมหาอะไรทานกันนะตอน
ทำไมตื่นสายขนาดนี้
เย็น ทักทายค่ะหมดยังจ้าพี่แดง
ได้ครับผม
แดง
ขอบพระคุณครับคุณ โมมิกิกุนะครับ บายคุณสุรศักดิ์ <laughs> คุณแอดไปซื้อยาแก้แพ้อากาศมา
แล้วก็มา
กินเลยจ้าแล้ว
สี่
กินซุปหน่อไม้เดี๋ยวใครเดี๋ยวไม่มีใครไลฟ์ให้ดู
สี่จ้าพี่ย่า
อ๋อครับผม เมื่อเช้าไปดูมาแล้ว
ขอใจ
แต่
ด้วย
มีอาหารอยู่3อย่าง
ไปแล้วจ้ะไปแล้วครับ
มีแกงปลาดุกอ่อมไก่ แล้วก็ลาบหมูไปดูมาแล้ว
ขอบคุณครับพี่เบนนะขอบคุณติดตามครับพี่
แต่ว่าคิวยาวมาก ก็เลยไม่รอ
มากเลย
คนรออยู่ประมาณ
ขอบคุณครับพี่แดง
5-6 คน ก็เลยไม่รอ ก็เลยขึ้นมาไลฟ์ก่อน
โอเค
เดี๋ยวลงไปใหม่
ก็
เอาตอนนี้ที่โซน C ครับด้านลานจอดครับเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ทุกคน
ไปทักทายทักทาย
ตอนนี้ทีมกู้ภัยเข้าไปสังเกตนะ
พอดียังไม่รู้เหมือนกัน
ดูซิว่าเขาเจออะไรนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันเลยเชื่อเลย
ทีมกู้ภัยหมวกเขียวเสื้อ เขียวขี้ม้านะ น่าจะเป็นเจ้าที่ร่วมกตัญญูนะ
อากาศไม่พูดเลย บอกไม่ถูก
ตอนนี้กำลังลงไปดูแล้วตอนนี้
ก็อย่าร้อนเลย ก็จะร้อนมาก
เพราะว่าริมนะริมโซนซี
ร้อนมากเลยนะ ก็
ที่ เป็นทางเข้าดูสิฮะ
เราก็ต้อง
อาคารที่จอดเนี่ย ลานจอดเนี่ยชั้นใต้ดินยังปกตินะเห็นไหม พอเจ้าที่เปิดหน้าดินออกเห็นไหมฮะเราจะเห็นชั้นใต้ดินที่เป็นลานจอดเห็นไหมฮะข้างล่างเห็นไหม เหมือนปกตินะ ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าโซนที่เป็นอาคารที่เป็นตึกเนี่ยถล่มแต่ว่าพอเปิดหน้าดินตรง ชั้นใต้ดินเราเห็นไหมฮะ เราเห็นลานจอดชั้นใต้ดินไหมฮะ ยังเปิดไว้อยู่นะ
เรา
ยังเปิดไว้อยู่ นะครับเห็นทางเข้าเห็น นี่ฮะ ต้นเสาต้นอะไรยังปกติอยู่แต่ว่า
หาเจอไหมเจอหมดเลยครับยังครับพี่สิทธิ์ยังไม่เจอพี่ยังไม่มีนะ
คือ ในเสี้ยววินาที ที่เจอร่างนะน้องเมื่อวานเนี่ยผู้หญิงเห็นว่าเป็นเด็กผู้หญิงเป็นผู้หญิงนะเมื่อวาน
เมื่อวานได้เคสหนึ่งเจอว่าเมื่อวานได้เคสหนึ่งครับ แล้วก็เห็นว่า
ที่ตรงแมคโครเขียวมินนะฮะเห็นไหมฮะ
ค้นหาอยู่4รายนะพี่นะ
เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์ 29หรือเบอร์39เบอร์อะไรนะตรงเนี้ยตรงนู้นนะฮะตรงโซนซีนะฮะ
สี่ยังไม่เจอ พี่สิทธิ์
อีกนิดเดียวจริงๆ จะไปถึงนะ
ก็
จะวิ่งไปถึงนะ ถ้าวิ่งไปตรงจุดโน้นน่ะนะโอกาสเนี่ยรอดเยอะ นะ เพราะว่าข้างในอ่ะอาคาร ลานจอดเนี่ยไม่ถล่มเนาะถล่มเฉพาะตึก ผมตื่นตั้งแต่เช้าครับพี่มานาอ๋อ ใครเป็นโรงครัวครับตอนนี้ ร่วมกตัญญูครับผมก็ยังแจกข้าวแจกอาหารอยู่ นะครับ คุณโมมีคิสุช่วยค่ากาแฟแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับก็
ทางนี้ช่วยค่าข้าวเหนียวค่ะโอ้ขอบคุณครับพี่ตุตาครับผม
ครับ ดู อากาศนะครับใหญ่
ขอบคุณมากๆนะครับมีน้ำจิตน้ำใจนะครับแม้เล็กๆน้อยๆก็
ก็ เนี่ย มา
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่ไปช่องไหนครับอยู่ตรงนี้แหละอ๋อครับผมได้ครับผม
เดี๋ยวจะซ้อมเนี่ย
มาเพื่อนๆที่ช่วยกันคนละ10-20ค่ากับข้าว
แจ้ง
ค่าน้ำมันแอด
รับสายนะครับสายนะครับพี่
ครับผม นะ
เจอกันอีกแล้วครับ
ขอบพระคุณมากครับงานเดือนนี้ต้องเสร็จ
แค่ฟังเองจะ
ภารกิจการรื้อซากตามหาผู้เสียหายครับ
ถ่ายนะพี่นะ เมื่อวานได้เข้ามาดูตอนเกียร์ไลฟ์ไหม
ครับผม
มาอะไรนะประมาณ2 ทุ่ม
ตรงคำอธิบายครับผมใครอยากจะหนุนค่าข้าวค่ากาแฟนะครับ
มาวันนี้นะได้เข้ามาดูไลฟ์ไหมเมื่อวาน
0994727777 นะครับ
ได้เข้ามาดูไลฟ์ตอนเกียร์ไลฟ์ไหม
ขอบพระคุณทุกกำลังใจคุณปรากดีสวัสดีครับผม
ครับ
ให้ผมเจอที่เวลาก่อนจะเลี้ยงกาแฟครับผมอ๋อ เราจะได้เจอกันอีกไหมเนี่ย
ก็ไปดู
ต่ออยู่อะไรนะอยู่พังงา
ได้ เมื่อวานเห็นยังเห็นเจตีวันเห็นก็ยังเป็น
คุณ DGJI
ครับพี่อามี
นะครับเข้ามาดูแล้วช่วยกดไลค์ด้วยนะครับครับผม
ทักทายนะครับ
พี่ตุตะขอส้มตำด้วย <laughs> อ๋อฮะ ลุ้นคิวต่อไปครับพี่นะครับ โมมีคิกุนะครับครับผม ดูช่องนี้แหละเห็นชัดมากเลยครับคุณคำพันธ์ครับขอบคุณครับผม
เจออะไร
ช่วยกันดูไลค์ให้แอดนะครับขอบพระคุณค่ะครับผมตอนนี้ได้300โอ้ขอบพระคุณครับได้301ไลค์นะ 301ไลค์นะปกติจะไลค์น้อยมากแต่วันนี้
เราครับ เรา
FC ก็เริ่มไลค์เยอะนะครับ เริ่มกดไลค์ให้เยอะขึ้นนะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับผม
เดียว งานของตัง
ผมเปิดไลฟ์พี่มานาไว้จะไปไม่ไปไหนครับอ๋อครับผม
ไปดีกว่า
เอาใครจะเป็นค่าส้มตำซุปหน่อไม้ พี่สุตะนะครับ พี่สุตะขำมากนะครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
พังงาครับเลี้ยงจริงครับจริงครับ เลี้ยงกาแฟครับพี่มานา
ยัง เ
อ๋อครับผม
ไม่รู้แล้ว
เออ
ใจดี
คุณโมมีพี่เหมียวฮ่าฮ่าฮ่านะครับ
รู้ว่า
ขอบคุณสำหรับ super sticker ครับพี่แคทแคทนะฮะ
ครับพี่ สาวผมไม่ดีผมนะครับผมดี
พี่แคทแคทนะครับ super sticker มานะครับ
รอ ทายทักทายทุกครั้งทักทายทุกครั้งเลย
ขอบคุณ เปิดมาดูอย่างเดียวไม่ได้ฟัง
ทางตลอด
สนับสนุนค่ายาค่ะ
เลย
รักษาสุขภาพนะครับผมขอบคุณครับแอดมานานะขอบคุณที่มาไลฟ์ทุกวันนะครับครับผมขอบคุณครับพี่แคทแคท
มาซัพพอร์ตทุกครั้งด้วยนะครับ อาจารย์ชูกุหลาบตอบดอก
เปิดจออ๋อเปิดจอนะครับ
เป็นกุหลาบหรือว่าเป็นแสงไฟก็ดีนะพี่นะ
ได้ครับผมขอบพระคุณครับสำหรับซุปเปอร์สติกเกอร์ครับ
เป็นกุหลาบเป็นแสงไฟก็ดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้แอดแมวมาแล้วอ๋อพี่แคทแคทที่เองครับ
ทักทายนะครับทักทายเลย
พี่มีโมอย่าหายไปไหนอ๋อครับผม
มาแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมโอ้พี่ครับ
คุณสายันกดให้แล้วค่ะนะครับครับผม 321ไลค์ขอบพระคุณครับ
ใหญ่ สนุกครับผมที่ แคป ที่ user นะครับ42425นะครับพี่ ส่งหน้าจอพี่ส่งหน้าจอเลยเนาะ เพิ่งอัปเดตมานี่
ตอนนี้เจ้าที่
เมื่อเช้าครับพี่
กำลังเท่าที่เราเห็นเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงโซน C ไปที่โซน
ติดตามรับชมครับ
B นะฮะ จะเห็นเจ้าที่เข้าไปยืนดู นะเข้าไปสังเกตนะว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือไม่นะครับตอนนี้
เรียบร้อยแล้วครับพี่โมมี มีทางข้างนี่ครับพี่ ขอบคุณครับ
เพราะว่าเป็นโซนที่ติดกับอาคารจอดรถเนาะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่นะ
ทุกอย่างอาจเป็นไปได้นะครับ
เข้ามาแล้ว พูดคุยกันได้เนาะ
รอติดตามกันต่อไปว่าจะเจอเคล็ดดำหรือไม่นะฮะ
สวัสดีครับพี่ เพชรสวัสดีครับทักทายเลยพี่